สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการนะครับในการวิเคราะห์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ลมสงบก่อนพายุใหญ่ นะครับเขาซุ่มเตรียมตัวพร้อมในสงครามใหญ่ที่กำลังจะมากันหมดแล้วหรือไม่นะครับอย่างไร วันนี้จะชวนมาคุยแล้วก็มามองกันนะครับ ช่วงนี้ดูเหมือนเงียบๆหรือเปล่าฮะ ไปถึงใครครับจีนแล้วก็เกาหลีเหนือ ซึ่งแปลกนะครับบางช่วงก็มีข่าวกระทึกคึกโครมเกาหลีเหนือนี่ยิงขีปนาวุธรายวันเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยยิงนะครับ ทั่วโลกกำลังมาโฟกัสที่ตะวันออกกลาง ในขณะที่ความเงียบแบบนี้มันผิดปกติหรือเปล่า วันนี้มาชวนคุยกันนะครับ วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 66 สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่ามันมีความเงียบแบบผิดปกตินะครับ มันคล้ายๆกับว่า มันมีลมสงบก่อนพายุใหญ่หรือเปล่า นะช่วงนี้มันเงียบนะจีนเงียบเกาหลีเหนือเงียบ มีรัสเซียนะครับที่มาส่งเสียงเตือนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ สัญญาณแบบนี้เนี่ยหลายคนคิดว่า มันจะไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไรหรือ นะวันนี้จึงมานะก็เรียกว่ากระตุกต่อมความคิดกัน วลีโบราณบอกไว้นะครับว่าลมสงบก่อนมีพายุใหญ่เหมือนท้องฟ้าที่ปรากฏให้เห็นนะครับในท้องทะเลในวันที่สดใสถูกไหมใครที่ไปเที่ยวทะเลเวลามองไปโอ้ท้องฟ้านี่สดใส นะครับ เมฆสีขาวท้องฟ้าสีครามลมสงบแต่ไม่กี่วันถัดจากนั้นเนี่ย อาจจะเจอมรสุมพายุใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถูกไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลมสงบในฤดูมรสุมขณะนี้เป็นฤดูมรสุมไหม น่าจะใช่นะความขัดแย้งในตะวันออกกลางนี่ถือว่าเป็นมรสุมไหมผมว่าใช่นะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลมสงบในฤดูมรสุม ทั้งแปลกและน่าสงสัย เหมือน นะครับลักษณะในขณะนี้ที่ผมพูดถึง ขณะที่มรสุมโหมกระหน่ำในตะวันออกกลาง แต่กลับสงบในอินโดแปซิฟิกในคาบสมุทรเกาหลีไต้หวันทะเลจีนใต้สังเกตไหม มันคืออาการของลมสงบก่อนพายุใหญ่หรือไม่ชวนคิด หรือจริงๆแล้วนะกลุ่มทั้งหลายนะปาร์ตี้ต่างๆกลุ่มทั้งหลายที่ผมพูดถึง ที่เงียบๆไม่ส่งเสียงดังเนี่ยจีนเกาหลีเหนือรัสเซียที่ส่งเสียงนิดหน่อยๆไม่ค่อยสมเป็นมหาอำนาจโลกเนี่ย หรือพวกเขาเหล่านี้เนี่ยนะเขากำลังซุ่ม เตรียมตัวพร้อมในสงครามใหญ่ที่กำลังจะมา เตรียมกันหมดแล้วรออยู่ ตอนนี้ เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงไม่ทราบนะครับแต่ผมมองดูอยู่นะมันเงียบผิดปกติ เขากำลังไปเร่งผลิตอาวุธไหม โรงงานของเขาเปิดตลอดไปเร่งผลิตอาวุธไหม อย่างเกาหลีเหนือเงี้ยอย่างรัสเซียเงี้ยอย่างจีนเนี่ย นะไม่แน่นะ อันนี้เพียงแต่ว่ามากระตุกต่อมคิดให้คิดกันนะครับลมสงบก่อนพายุใหญ่ เขาซุ่มเตรียมตัวพร้อมในสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงกันหมดแล้วหรือเปล่า แล้วก็โปรดฟังพินิจพิจารณานะก่อนค่อยเชื่อนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการนะผมก็ได้ทำสัมมนาออนไลน์ในช่วงปลายปีที่แล้วนะ 2022 ถึงต้นปี 2023 มี 4 สัมมนาออนไลน์ที่น่าสนใจ นะซึ่งขณะนี้ผมได้ทำเป็นคลิปลงในช่องผมแล้วท่านที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปดูรับชมได้นะครับ นะส่วนสมาชิกมีกี่ระดับมีกี่ขั้นได้สิทธิประโยชน์อะไรสมัครอย่างไรขั้นตอนสมัครอย่างไรก็ดูรายละเอียดนะครับจากลิงก์ใต้คลิปนี้ นะครับหรือท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้สติปัญญาความรู้แก่ผู้คนสังคมก็สามารถทำได้นะครับตามบัญชีนี้ หรือเพียงแค่ท่านดูนะกดไลค์กดแชร์กดสวัสดีตามก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกัน ก็โปรดฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับสิ่งต่างที่ผมเตือนเนี่ยเตือนกันมาหลายปีแล้ว นะครับสิ่งที่เกิดก็เริ่มทยอยเกิดขึ้นนะอย่างเรื่องของ global Great Depression นะสภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ นะครับแต่ไม่ 100% นะครับความแม่นยำที่ประมาณ 70-80% แต่แน่นอนครับเราเอาทิศทางแนวโน้มเอาไว้เตรียมตัวป้องกันตนเองในความพลิกผันผันผวนที่เกิดขึ้น ในศตวรรษที่21ในทศวรรษที่ 2020 นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ